สวัสดีนะครับทุกท่าน ผมArjarnSekนะครับ วันนี้จะมาคุยสบายนะมองโลกกับArjarnSekนะครับ ในช่วงเช้าๆบ่ายๆนะครับ หาน้ำดื่มชากาแฟ น้ำนมถั่วเหลือง น้ำเต้าหู้ น้ำผลไม้ มานั่งทานนะครับ คุยสบายๆนะครับ ผมก็มีแก้วหนึ่งนะอยู่ข้างๆนะครับ คุยคุยไปนะ เดี๋ยวเกิดกระหายน้ำก็หยิบขึ้นมาจิบแล้วก็คุยกันต่อนะครับ วันนี้จะมาชวนคุยถึงปีนี้ สองพันยี่สิบสี่ นะเป็นช่วงเทศกาลปีใหม่เนี่ยนะครับ มีเรื่องที่น่าสนใจ เรียกว่าคุยเพื่อจะให้ได้สติปัญญาแล้วกันนะถึงการเปลี่ยนแปลงในปีนี้นะครับ ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะเราควรจะเตรียมตัวรับมืออย่างไรนะครับ สิ่งที่ผมมองเห็นก็คือว่าเงินเฟ้อโลกเนี่ยยังคงอยู่ในระดับสูงนะอยู่ในช่วงยังขาขึ้นขาไม่ขาขึ้นนะครับ ยังสูงอยู่ ปีนี้นะครับ สองพันยี่สิบสี่ น่าจะอยู่ประมาณ สามถึงสี่เปอร์เซ็นต์ นะ อันนี้คือเงินเฟ้อโลกนะ โดยเฉพาะทางสหรัฐแล้วก็ทางด้านยุโรปนะตะวันตกนะครับ อัตราดอกเบี้ยนโยบายของธนาคารกลางยักษ์ใหญ่นะ อย่างธนาคารกลางสหรัฐนะครับ อย่าง อี ซี บี นะ ธนาคารกลาง ยักษ์ใหญ่เนี่ย นะ ก็ยังคงอยู่ในระดับสูงอยู่นะ ก็ราวๆประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็มีโอกาสนะครับที่เงินเฟ้อสูงแล้วก็อัตราดอกเบี้ย นโยบายของธนาคารกลางยักษ์ใหญ่ที่อยู่ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย จะมีไปถึงประมาณกลางปีนี้นะครับ สองพันยี่สิบสี่ ก็เป็นสภาวะที่ยังไม่สบายนักนะครับนะทั้งเงินเฟ้อที่อยู่ระดับสูงอยู่ อัตราดอกเบี้ยก็ยังอยู่ระดับที่สูงอยู่ เพราะมันจะเป็นภาระนะครับพวกองค์กรบริษัทต่างๆนะ เอส เอ็ม อี ธุรกิจขนาด เล็กและกลางนะครับ ก็ ยังอยู่ในภาวะอึดอัดกันต่อไป นะชาวบ้านชาวช่องก็ยังอยู่ในภาวะที่อึดอัดต่อไปนะเนื่องจากว่าพอ พวกบริษัทนะขนาดกลางและเล็กนะเดือดร้อนนะครับ มันก็มีผลนะกับ คนทั่วไปด้วยในเรื่องของการจ้างงานของการปรับขึ้นเงินเดือนนะครับ ส่วนเงินเฟ้อที่สูงอยู่ก็ยังมีผลนะต่อค่าครองชีพนะครับของประชาชนคนทั่วไปนะชนชั้นกลางชนชั้นล่างอยู่ ส่วนสงครามยูเครนนะครับก็น่าจะยังคงยืดเยื้อต่อไปในปีนี้นะครับ นะแต่ว่ายืดเยื้อต่อไปโดยการปรับเปลี่ยนยุทธศาสตร์นะครับของ ทุกฝ่าย นะไม่ว่าจะเป็นฝ่ายยูเครนฝ่ายรัสเซียแล้วก็ฝ่ายเนโต้นะก็คง จดจดจ้องจ้องกันต่อไปนะครับในสงครามยูเครนในปี สองพันยี่สิบสี่ นี้นะครับในยืดเยื้อต่อไป ส่วนสงครามในตะวันออกกลางเนี่ยไม่น่าจะยุติ นะคือ ดูจากอาการนะที่เห็นนะยังไม่น่าจะยุติ แต่มีโอกาสที่จะขยายตัว มีโอกาสที่จะลุกลามบานปลายแล้วก็รุนแรงขึ้น นะครับมันมีเหตุ ผมมองว่าเหตุปัจจุบันเนี่ยมันยังเป็นมองแบบตื้นๆ ลึกๆจริงๆเนี่ยนะมองลึกเข้าไปจริงๆเนี่ย มันเป็นช่วงเวลานะของการช่วงชิงแข่งขันแล้วก็ขัดแย้ง ในอำนาจนะครับแล้วก็ใน ผลประโยชน์ ในระเบียบโลกใหม่นะของมหาอำนาจโลกก็ว่าตะวันออกกลางเนี่ยจะมีมหาอำนาจโลกเข้ามาเกี่ยวข้อง นะอย่างสหรัฐนะครับอย่างรัสเซียอย่างจีน นะที่เข้ามาหนุนกันนะสองฝากฝั่งเนี่ยนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็คงจะ ยังไม่ยุติง่ายๆนะครับ เพราะฉะนั้นจากที่ผมเล่ามาเนี่ย นะก็เป็นไปได้ว่าปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยจะเป็นปีแห่งการใช้สติปัญญานะในการดำเนินชีวิตนะครับ อันปีนี้ก็ยังเป็นปีที่ต้องใช้สติปัญญาให้เยอะหน่อย นะครับเดี๋ยวขออนุญาตทานกาแฟที่หนึ่งนะครับคอแห้ง นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยจากข้างต้นนะปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ย เราต้องแยกนะครับว่าอะไรสิ่งใดเนี่ยจำเป็น อย่างเช่นอาหารที่อยู่อาศัยนะยารักษาโรค ไฟฟ้าพลังงานประปานะสิ่งจำเป็นต่อการดำรงชีพ เราต้องมีอยู่ นะครับเราต้องใช้นะก็แปลว่าเราต้องมีเงินสดด้วยแหละอยู่ในมือนะเราจะ จับจ่ายใช้สอยสิ่งต่างๆเหล่านี้ได้นะครับ สิ่งนี้เรียกว่าสิ่งจำเป็น เราจำเป็นต้องใช้ใช้สติปัญญาในการบริโภค อะไรสิ่งใดที่ไม่จำเป็น ความหรูหรา ความฟุ่มเฟือย นะครับการสร้างหนี้สินเพื่อสันทนาการ นะการอวดโชว์ ปีนี้นะครับ สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยต้องลดละหรือถึงขนาดเลิกนะครับ นะเพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่ผมมองเห็นและเตือนกัน นะในช่วงต้นปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ปีนี้ก็เป็นปีที่ นะจะต้องใช้สติปัญญา ในการดำเนินชีวิตนะครับให้มากหน่อยเป็นพิเศษทีเดียว นะครับ มาท่านที่สนใจนะครับการมองผ่านมุมมองรายการของผมนะครับในการมองนะเรื่องประเด็นเศรษฐกิจการเงินการเมืองสังคมภูมิรัฐศาสตร์โลกเนี่ยก็สามารถรับชมได้นะครับในคลิปสำเนาไลน์ผมซึ่งทำไปสี่คลิป ในช่วงปลายปีที่แล้วนะครับ ก็มีคลิปที่น่าสนใจนะใส่ไว้ในช่องผมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะท่านที่สนใจก็สามารถนะสมัครเป็นสมาชิกเข้ามาในระดับ Silver ขึ้นไปนะครับจึงสามารถรับชมได้นะครับส่วนขั้นตอนวิธีการสมัครทำอย่างไรก็ดูได้จากลิงก์ใต้คลิปนี้นะครับหรือท่านต้องการร่วมสนับสนุนช่องผมไม่ว่าจะเป็นการเลี้ยงกาแฟผมด้วยปุ่มขอบคุณนะหรือว่าโอนสนับสนุนบัญชีช่องผมหรือเพียงแค่การดูกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับก็เป็นการร่วมสนับสนุนช่องผมเช่นเดียวกันนะครับก็ต้องขอขอบคุณมาณที่นี้นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ